ครับโอ้ดีจังเลยนะฮะโอ้พลังโอ้
แล้วคิดดูแต่ละบ้านอีกอะที่แบบน้ำเน่าแล้ว สกปรกอะ
ครับ
ต้องช่วยกันทำความสะอาดชุดใหญ่
นะครับก็
ค่ะ
อนุโมทนาด้วยกับจิตอาสาทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
มาที่3หนุ่มคนนี้บ้างดีกว่านะฮะ3หนุ่มมาเท่ของเรานะฮะมีแคลชวง Bankk
Bankk วงแคลช
Bankk วงแคช
โอเค
ถ้าอีกแล้วจะ
มี คุณชินวุฒิ
ถ้าอีก
โอ้
นะฮะคุณบอลวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศ
ไม่ใช่มะ
ไม่ใช่วิทยวัฒน์เฉยๆ
บอลวิทยวัฒน์คือใครด้วย
ที่เล่น Season Change ไง
รู้จัก
นะฮะก็บอกว่า3หนุ่มนี้เนี่ยนะฮะแท็กทีมไปมอบอาหารพร้อมส่งกำลังใจดีๆให้กับผู้ประสบภัยย่านสายไหม
ค่ะ
เราไปติดตามภารกิจของพวกเขาไปดูกันเลย
โอ้โหวัยรุ่น
นะฮะ
วันนี้เราก็อยู่จริงๆแล้วตอนนี้เราอยู่บนโทเวนะครับอยู่บนโทเวก็เป็นศูนย์ที่เขาจัดตั้งมาเพื่อแจกจ่าย แล้วก็เพื่อไปลงพื้นที่ลงรถทหารอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็จะไปที่ไหนนะพี่
พหลโยธิน58ครับ
ครับก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นหมู่บ้าน Annex อะไรสักอย่างใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวเราก็จะไปลงพื้นที่แล้วไปลุยกันเลยครับ
ใช่ครับ
ก่อนออกเดินทางนะฮะสามหนุ่มก็ได้นำเสื้อชูชีพและก็รองเท้าบูทนะครับมอบผ่านมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากเพื่อส่งต่อผู้ประสบภัยต่อไปนะครับสำหรับภารกิจก็เริ่มด้วยการลำเลียงอาหารที่ผู้ใจบุญเนี่ยบริจาคผ่านมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากจำนวนกว่า1,000 ถุงพร้อมน้ำดื่มและยารักษาโรคน้ำกัดเท้าต้องบอกว่าอากาศจะร้อนจัดนะฮะแต่ว่าดูเหมือนว่าหนุ่มชินของเราเนี่ยจะคึกคักกว่าเพื่อนเลยพอลำเลียงอาหารเสร็จก็ไปช่วยทีมงานลากเรือต่อนะครับแต่ทำไปได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องชวนเพื่อนๆเนี่ยนะฮะมาทำอะไรเดี๋ยวดูกัน มาเติมพลังกันหน่อยกองทัพเดินด้วยท้องใช่ไหมฮะเตรียมความพร้อมก่อนสู้แดดนะครับ สภาพของชาวบ้านย่านดอนเมืองสายไหมนะฮะต้องบอกว่ายังคงลำบากกันมากน้ำนี่ท่วมสูงเลยเห็นไหมส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะครับหลายบ้านต้องอาศัยอยู่บนชั้น2ซึ่งทำให้การเข้าไปส่งข้าวส่งน้ำเนี่ยค่อนข้างทุลักทุเลเลยทีเดียวนะครับ
ไม่กลัวดำเลย
เดี๋ยวเราก็ต้องหาวิธีช่วยทุกคนนะครับ เมื่อกี้มีป้าคนหนึ่งเขาเดินออกมาเราก็ ป้าเขาบอกว่าป้าขอชุดหนึ่งเดี๋ยวลองหาวิธีเอาไปให้เขาดูครับ
เขาไปต่อที่ซอยพหลโยธิน 58 ชุมชนแอนเน็กนะครับเมื่อชาวบ้านได้เห็นศิลปินคนโปรดมาเยี่ยมถึงหน้าบ้านต่างก็ลืมความทุกข์ครับคนที่อยู่ชั้น2ก็ขอลงมาถ่ายรูปบ้างบางคนก็ลุยน้ำมาขอลายเซ็นกับพี่ Bankk วงแคลชของเราแฟนคลับนี่นะเขามีทุกวัยจริงๆเลยนะฮะหนุ่ม Bankk ก็ขอลุยนะฮะนี่เปลี่ยนชุดเอี้ยมกันน้ำโชว์มัดกล้ามแล้วก็รอยสักสุดเข้มเลยอันนี้ก็ส่งข้าวส่งน้ำก่อนนี่ขอถ่ายรูปหน่อยนะฮะ
โอ้โหมีกล้องเสร็จสับเลยนะ
นี่ให้ลายเซ็นหน่อยนี่ที่บอกไงลุยน้ำมาไงโอ้แหมแฟนคลับเขาแน่นจริงๆ
ชุมชนนี้ที่มีแจ็คสเปโร่ไงคอยเป็นยามรักษาการ
คอยช่วยนี่เปลี่ยนชุดเอี้ยมแล้วนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลุยน้ำกันละโอ้เห็นไหมมัด
แต่ว่าวิธีที่ถูกต้องต้องใส่
พี่ Bankk เหมือนถ่ายนิตยสารเกย์ยังไงก็ไม่รู้
โอ้นะฮะ
จังหวะนี้นะฮะ โอ้โห
โอ้ยถอดเสื้อ
ถอดเสื้อเลย
แม่
แม่
แม่ทำไม
แม่
แม่ทำไม
จะหิว
เดี๋ยวรอยสักก็ดำหรอก
ทั้งคู่เนี่ยนะฮะก็เดินเข้าไปลุยไปพูดคุยกับชาวบ้านที่บอกว่าได้รับผลกระทบมากว่า 3 เดือนครับ
ตอนนี้ก็เข้ามาลึกๆหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นที่ที่เขาอาจจะไม่มาถึงกันนะครับอันนี้เราก็
ต้อง ที่ปิดท้ายเนี่ยอ่านทบ
ลุยเข้ามานิดนึง
โดยโรงเรียนจปรใช่ไหม
โดนประมาณกี่วันแล้วครับ
มา3 เดือนแล้วค่ะ 3 เดือนกว่า3 เดือนกว่าท่วมกล่องของเขาเพราะมันชายคลอง
ไม่ต้องสูงสุดเท่าไหร่สูงสุดระดับน้ำ
ค่ะเนี่ยมันข้ามน้ำเนี่ยค่ะ
อ๋อเนี่ยนะฮะ
คันนี้ต่อสะพานขึ้นให้ค่ะค่ะนี่ค่ะเนี่ยอีกก้อนนะคะใช่ค่ะ เนี่ยลงเนี่ย ก็จริงๆมิดหัวเลย
อ๋อถึงคอเลยฮะ
ค่ะ ด้วย
นี่ก็ไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
อ๋อเพิ่งมาต่อให้เมื่อวานค่ะ
เขามาต่อให้เมื่อวาน
ค่ะเพิ่งเปิดให้
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ
เดี๋ยวว่างยังไม่ลดถ้าว่างผมมาใหม่
จริง
ผมมาใหม่ ครับ ได้ครับ
อันนี้ก็เกิดทำการถ่ายรูปกันนิดนึงนะครับพี่ Bankk กับ พี่ Bankk อุตส่าห์มาถึงที่นี่นะต้องถ่ายรูปนิดนึง <laughs> ดีครับเป็นการสร้างเขาเรียกว่ารอยยิ้มให้กับ พี่ๆแล้วก็น้องๆที่ครอบครัวที่เขาอยู่แล้วก็เขาอาจจะไม่มีรอยยิ้มมานานนะฮะเราก็ต้องมาอย่างนี้แหละดีแล้ว
จริงแล้วหนุ่มบอลบ้านจะน้ำท่วมนะครับแต่ว่าเมื่อได้ลงพื้นที่เห็นความเดือดร้อนต่างก็เข้าอกเข้าใจถึงความรู้สึกของพี่น้องเราไปฟังความรู้สึกของทั้ง3หนุ่มกันหน่อยนะครับ
จริงๆที่บ้าน ท่วมครับ แต่มันถ้าเรามาเจออันนี้มันไม่เรียกว่าท่วมแล้วอ่ะ อันนี้มันเรียกว่าทะเลแล้วอ่ะคือเรามีทรัพย์ไง แล้วเราสามารถจะหาเงินได้ไง บางทีเขา ไม่มีเงินแล้วพออย่างนี้เขาก็อาจจะออกไปทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไปไหนไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเขาต้อง มันยากกับการดำเนินชีวิตเรามาอย่างเงี้ยเหมือนเราให้เขาได้มีทรัพย์ที่จะดำเนินชีวิตต่อไปด้วยครับ
แวบแรกเลยจริงๆนะแบบมนุษย์คิดนะทำไมยังอยู่บ้าน คือทำไมยังอยู่บ้านแต่ว่าเราเข้าใจว่าบางบ้านก็อพยพไปแล้วบางบ้านก็ ไม่มีที่ไปด้วยหนึ่งและสองก็คือ มีทรัพย์สินอยู่ในบ้านนะครับก็ต้องทนอยู่ต่อไปโดยเฉพาะคนแก่คนชราเนี่ยก็อยู่ชั้นสองกันห้อยไม้กระมังกันไปก็หดหู่นะแต่เชื่อว่าพวกเขาเหล่านั้นชินละ บางบ้านมีไฟบ้างบางบ้านไม่มีไฟบ้างก็อยู่กันไปก็หวังว่าน้ำลดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
จริงๆแล้วพวกเราก็อยากจะช่วยกันแต่ว่ามันแผ่วงกว้างจริงครับมันอาจจะช่วยกันไม่ถึงแต่ว่าอยากให้ทุกคนสู้กันต่อไปแล้วก็ที่ไหนที่ควรจะอพยพก็ควรจะอพยพออกมาก่อนครับเพราะว่าเอาชีวิตตัวเองรอดดีกว่านะครับ
ใช่เลยอย่างที่น้องบอลบอกเนาะเอาชีวิตก่อน
แต่เราก็เข้าใจนะบางทีเนี่ยบางบ้านอ่ะเขาไม่รู้จะอพยพไปไหนอ่ะเขาไม่มีบ้านที่สองที่สามถูกไหมเขาก็ต้องอยู่ที่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
จริงๆเห็นด้วยเลย
ก็ดูแลตัวเองกันด้วยเนาะ
นะครับ ครับผม
ค่ะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะถ้าใครว่างนะคะไปปั้น EM Ball นะคะได้ที่ Urban Space นะคะราชประสงค์ไปช่วยๆกันเนาะว่าตั้ง 200,000 ลูกเนี่ย
ครับผม
จ้ะ
นะฮะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพบกับคันปากจันทร์หน้าเนาะโอ้วันนี้วันศุกร์แล้วตาย
วันจันทร์
เร็วเนาะ
เร็วมากค่ะ
วันจันทร์นะฮะกลับมาสุขกันเหมือนเดิมวันนี้พวกเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ